ไปโรงเรียนใส่เครื่องแบบตัดผมเป็นการกดขี่มันมันไม่ถึงขนาดนั้นไง ทางสถาบันศึกษาเองและผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องให้ท้ายความพยายามในการท้าทายกฎกติกาแบบนี้เพราะว่ากฎเกณฑ์กติกาเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่กฎเกณฑ์กติกาซึ่งขาดเหตุผลเตรียมพัฒน์ไม่ได้เป็นอย่างนั้นโรงเรียนเขาไม่ได้มีปัญหาเขาไม่ได้เขาไม่ได้เคร่งครัดจนเวอร์จนเด็กนั้นทนไม่ได้ไงเอาจริงๆแล้วฝ่ายซึ่งแข็งกร้าวเนี่ยไม่ใช่โรงเรียนในขณะที่คนอื่นเขาก็ไปเรียนได้ในแบบที่ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย ถ้าผมเริ่มคิดว่าสิทธิ์ของผมมาก่อนสิ่งอื่นใดนะฮะ นั่นคือวิธีคิด ที่ชั่วร้ายมาก สิ่งที่เด็กนักเรียนคนหนึ่งทำเนี่ยในการไม่เคารพกติกาของสถานการศึกษาเนี่ยจะไม่ใส่เครื่องแบบแล้วก็จะย้อมผมสีอะไรก็ได้ซึ่งเป็นการละเมิดกฎของสถานการศึกษานั้นๆเนี่ยเหมือนกับว่าควรจะเป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกัน ระหว่างฝ่ายซึ่งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแต่ว่าในสังคมโดยส่วนรวมเนี่ยผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะเกินกว่าผมคิดว่าร้อยละร้อยละเจ็ดสิบร้อยละแปดสิบเนี่ยมองว่าการอยู่ในสถาบันการศึกษาเนี่ยเด็กนักเรียนเนี่ยก็ต้องเคารพกฎกติกาของสถาบันการศึกษานั้นๆโดยเฉพาะบริเวณโรงเรียนเอกชนซึ่งตนเองและผู้ปกครองนะตัดสินใจที่จะเข้าไปเรียนผมก็มีโอกาสคุยกับคน ซึ่งเขามองว่า นักเรียนคนนี้ ควรที่จะสามารถเข้าไปเรียนได้แล้วก็แต่ง private แล้วก็ย้อมผมสีอะไรก็ได้คุยเสร็จเสร็จแล้วผมก็ออกไปเจอปุถุชนธรรมดาทั่วไปเยอะแยะมากมายที่แทบจะเห็นด้วยกับผมหมดเลย เพราะฉะนั้นมันมีเซนส์เหมือนกับว่าโอเคครึ่งหนึ่งของประเทศคิดอย่างนี้อีกครึ่งหนึ่งคิดอย่างนี้เชียร์เด็กไม่ใช่พฤติกรรมของเด็กซึ่งไม่เคารพกติกาของสถานการศึกษาเนี่ยมันไม่เหมาะสมและสมควรได้รับการตักเตือนผมคิดว่านั่นนั่นคือข้อเท็จจริงของ มุมมองของคนส่วนใหญ่สำหรับผมเนี่ยเรื่องเครื่องแบบเนี่ยถ้าเป็นโรงเรียนเอกชนเนี่ยนะฮะที่เด็กนักเรียนเนี่ยนะฮะไปสมัครเรียนโดยผู้ปกครองพาไปสมัครเรียนหนังสือซึ่งในกรณีนี้ก็เป็นโรงเรียนเอกชนนะเป็นโรงเรียนที่ดีด้วยเนี่ย มีชื่อเสียงเนี่ย แล้วโรงเรียนเอกชนนั้นเนี่ยเขามีสิทธิ์นั่นคือสิทธิ์ของเขาในการกำหนดว่าในโรงเรียนนี้ต้องมีเครื่องแบบเมื่อเขากำหนดว่าเป็นเช่นนั้นแล้วคุณไปสมัครเรียนที่โรงเรียนนั้น คุณก็ต้องใส่เครื่องแบบสิ เพราะว่าคุณก็รู้ ว่าโรงเรียนนี้ที่คุณสมัครอยากเรียนนักอยากเรียนหนาเนี่ย เขาให้ใส่เครื่องแบบมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณไม่รู้ตอนที่คุณไปสมัครว่าในโรงเรียนนี้ต้องใส่เครื่องแบบในอเมริกาในเอเชียเนี่ยคุณจะส่งลูกไปเรียนโรงเรียนเอกชนแบบดีๆดังๆอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เขามีเครื่องแบบทั้งนั้นและส่วนใหญ่ก็ผู้ปกครองก็อยากให้ใส่เครื่องแบบ แล้วก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจไม่ได้มีประเด็นว่าจะต้องไปประท้วงว่า ดิฉันจะใส่แบบนี้ไปโรงเรียนทั้งทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าห้าม แต่ทรงผมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนิดนึง ทรงผมเนี่ยนะฮะ ถามว่าโรงเรียน ควรไม่ควร กำหนดเงื่อนไขว่าแบบไหนเหมาะสมไม่เหมาะสมผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่เวอร์ แล้วก็ไม่ใช่ทำเฉพาะเมืองไทย ที่โรงเรียนเขาจะบอกว่าเฮ้ย บางทรงบางสีห้าม ระเบียบเรียบร้อยและความสำรวมในรูปแบบซึ่งมีความกำลังดี หลายโรงเรียนเนี่ยเขาปล่อยนะฮะให้ย้อมสีผมได้แต่ว่าเขาขอแค่ขอว่า อย่าย้อมสีผมให้เป็นสีที่เกินไปกว่าธรรมชาติในกรณีนี้เนี่ยความพยายามที่จะย้อมสีผมในแบบที่เป็นตรงกันข้ามกับนโยบายของโรงเรียนเลยเนี่ยให้มันฉูดฉาดเต็มที่เนี่ย มันเป็นความพยายามที่จะท้าทายกฎกติกา การท้าทายกฎกติกาเนี่ย แล้วทั้งๆที่กติกามันมีเหตุมีผลนะ ในที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าเกิดจู่ๆผู้หลักผู้ใหญ่รวมทั้งสถานการศึกษาเนี่ยทำตามการท้าทายนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนการให้ท้ายซึ่งนำไปสู่การเรียกร้องสิ่งอื่นได้ตลอดเวลา รวมถึงสิ่งอื่นถัดไปซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมก็ได้ สมมติคุณไป set standard ว่าพอท้าทายแบบนี้อนุญาตมันเป็นการ เปรียบเสมือนการลงโทษนักเรียนผู้อื่นซึ่งเขาประพฤติตนตามกติกาที่กำหนดอย่างมีวินัยเมื่อมีนักเรียนหนึ่งคน แล้วก็ผู้ปกครองสองคน ที่มีปัญหา ทะเลาะวิวาทกับโรงเรียนนั้นในขณะที่คนอื่นเขาก็ไปเรียนได้ในแบบที่ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสังคมก็ค่อยๆตัดสินเรื่องนี้แล้วแหละแล้วก็มองว่าอะไรมันเป็น มันเป็นสิ่งที่ควรไม่ควรคือในเมืองไทยอ่ะ มันมีการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยจริงๆโดยที่ต้องการประชาธิปไตยในประเทศไทยเนี่ยมีความเสมอภาคมีการเพิ่มสิทธิเสรีภาพให้กับประชาชน มีรัฐธรรมนูญที่เป็นฉบับที่เป็นประชาธิปไตยมากกว่าในปัจจุบันมีการรณรงค์ให้องค์กรอิสระทำหน้าที่ให้เที่ยงตรง ให้มีการตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชัน เสร็จแล้วในขณะเดียวกันเนี่ย เรามีกลุ่มนักเรียนซึ่งต้องการรณรงค์เพื่อสิทธิ์ของตนเองในสถานการศึกษา ก็มีคนมานั่งบอกว่า คนซึ่งสนับสนุนการ การได้มาซึ่งระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์กว่านี้ต้องเอาด้วย ต้องเห็นด้วย และต้องคล้อยไปตามความต้องการของเด็กว่าเด็กไม่ต้องการใส่เครื่องแบบเวลาเด็กจะย้อมผมสีอะไรก็ได้ พฤติกรรมของเด็กในสถานการศึกษาไม่จำเป็นต้องทำตามกติกาของสถานการศึกษานั้นๆผมคิดว่ามันคนละประเด็นในประเทศอื่นซึ่งมันเป็นประชาธิปไตยเสรีนิยมแบบตะวันตกมากกว่าเราเนี่ยนะฮะเด็กนักเรียนไปเรียนที่โรงเรียนก็มีกฎกติกาซึ่งต้องปฏิบัติตามเสร็จแล้ว รักษากฎกติกาให้กับสถานการศึกษาให้มีการเล่าเรียนกันอย่างมีความผาสุกการฝึกฝนให้ตนเองมีวินัยและอดทนต่อบางสิ่งบางอย่างซึ่งตนเองไม่เข้าใจว่าทำไมเป็นข้อบังคับอยู่เนี่ย มันโคตรสำคัญเลยยิ่งสำคัญมากในเวลาซึ่งคุณไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องบังคับให้ทำตราบใดที่มันไม่ได้ละเมิดสวัสดิภาพตัวบุคคล ผมไม่รวมถึงประเภทนั่งฝึกฝึกทหารเกณฑ์อยู่แล้วเอาจน heat stroke นะ นั่นคือการละเมิดสวัสดิภาพร่างกายบุคคล แต่การฝึกให้คนมีวินัยและทำกฎทำตามกฎกติกา สามารถทำให้คนนั้นอดทนและทำตามข้อบังคับนั้นได้ มันโคตรสร้างสรรค์เลยฮะ มันทำให้คนนั้นแข็งแกร่ง คนที่ประสบความสำเร็จซึ่งคือคนซึ่งมีความอดทนที่จะทนกับเรื่องซึ่งบางทีไม่เข้าเรื่อง หรือณเวลานั้นมันดูเหมือนไม่เข้าเรื่อง แล้วไต่เต้าเติบโตขึ้นมาในองค์กร จนได้เป็นระดับบริหาร เพราะฉะนั้นการฝึกในระดับวัยเรียนให้คนทนต่อกติกา ถึงแม้ว่าเป็นกติกา ซึ่งบางครั้งดูเหมือนว่าเยอะไปหน่อยแต่ทำได้ไหม ทำได้มันยากนักหนาเหรอ มันเป็นการฝึกฝน พอฝึกฝนให้อดทนกับสิ่งนั้นได้ คุณเจอสิ่งอื่นซึ่งซึ่งซึ่งมันยากขึ้นเรื่อยๆ คุณก็จะสามารถอดทนกับสิ่งนั้นได้ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นในการในในการเติบโตขึ้นมาของเด็กคนหนึ่ง